ทางมหาวิทยาลัย National ซึ่งเซิ่งคุงนะคะจากไต้หวันนะคะก็ได้มีการเยือนมอ.ปัตตานีนะคะเพื่อพบปะหารือกับนักวิจัยนะคะแล้วก็เยี่ยมชมนะคะห้องปฏิบัติการนะคะของคณะวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีมอ.ปัตตานีค่ะ ผู้ช่วยศาสตราจารย์ดรมนทิราลีลาเกรียงศักดิ์นะคะรองอธิการบดีฝ่ายวิชาการวิทยาเขตปัตตานีค่ะแล้วก็รองศาสตราจารย์ดรอภิรดีแซ่ลิ่มนะคะรองคณบดีฝ่ายวิจัยนวัตกรรมและการบริการวิชาการค่ะและรวมถึงคณะผู้บริหารของคณะวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีนะคะก็ให้การต้อนรับนะคะสำหรับผู้บริหารนะคะจากมหาวิทยาลัย National Cheng Kung นะคะจากไต้หวันนะคะที่ได้ร่วมกันนะคะพบปะนะคะเมื่อวันที่ สิบแปด พฤษภาคมที่ผ่านมานะคะก็เป็นการพบปะนะคะหรือขออภัยค่ะเป็นการพบปะนะคะหารือกับนักวิจัยนะคะแล้วก็เยี่ยมชมห้องปฏิบัติการนะคะของคณะวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีค่ะ โดยกิจกรรมนะคะก็ประกอบด้วยนะคะการพบปะพูดคุยนะคะกับคณะผู้บริหารนะคะนักวิจัยนะคะคณะวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีมอ.ปัตตานีนะคะจากนั้นค่ะก็มีการเยี่ยมชมนะคะสำหรับภาควิชาวิทยาศาสตร์การอาหารและโภชนาการนะคะศูนย์วิทยาศาสตร์อาหารฮาลาลนะคะมอ.ปัตตานีด้วยนะคะแล้วก็จากนั้นนะคะก็มีการชมนะคะโรงฝึกปฏิบัติการแปรรูปอาหารฮาลาลนะคะจากมีการ ในส่วนของศูนย์วิทยาศาสตร์อาหารฮาลาลมอ.ปัตตานีนะคะแล้วก็มีการ ชมภาควิชาเทคโนโลยียางและพอลิเมอร์นะคะรวมถึงโรงเพาะฟักนะฟักสัตว์น้ำนะคะแล้วก็ศูนย์เรียนรู้ดาราศาสตร์นะคะของคณะวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีมอ.ปัตตานีของเราด้วยค่ะ